ล่าสุดจับตา2ธนาคารใหญ่ได้แก่กสิกรไทยและธนาคารไทยพาณิชย์ที่จะมีการทุ่มลงทุนซื้อกิจการและแยกธุรกิจรายย่อยรวมถึงแข่งปล่อยกู้ดิจิทัลซึ่งกสิกรไทยและ SCBX ได้ทุ่มเข้าสู่ตลาดสินเชื่อดิจิทัลเต็มสูบโดย KBank ได้ชูกลยุทธ์ Challenger Bank มุ่งเจาะกลุ่มยังเข้าไม่ถึงสินเชื่อส่ง Product Buy Now Pay Later กับ Line BK กวาดฐานลูกค้าทางด้าน SCBX ได้โชว์ผลงานขยายฐาน 3 แพลตฟอร์มเติบโตอย่างต่อเนื่องคาดว่าปลายปีจะมีแผนแยก Card X และ Auto X ให้เรียบร้อยเพื่อพร้อมสู้ในสมรภูมิสินเชื่อรายย่อยโดยคุณขติยาอินทรวิชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทยหรือ KBank เปิดเผยว่าตามที่แบงก์ได้กำหนดกลยุทธ์ Challenger Bank ที่มีวงเงินลงทุน 100,000 ล้านบาท นอกจากการลงทุนและซื้อกิจการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีแล้ว ธนาคารตั้งเป้าให้บริการลูกค้ารายเล็กหรือกลุ่มเปราะบางที่ยังเข้าไม่ถึงบริการทางการเงินเนื่องจากฐานลูกค้าที่มีอยู่กว่า 19 ล้านราย พบว่าเข้าถึงสินเชื่อแค่ประมาณ 10 ล้านราย ที่เหลือยังเข้าไม่ถึง จึงเป็นโอกาสในการขยายสินเชื่อ โดยอย่างไรก็ดีแม้ว่าธนาคารจะเข้าไปปล่อยสินเชื่อกลุ่มคนตัวเล็กที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง แต่อัตราดอกเบี้ยก็คุ้มความเสี่ยง เรียกว่า High Risk High Return และสอดคล้องกับนโยบายธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ออกภูมิทัศน์การเงินไทยยุคอนาคตทำให้ธนาคารต้องเร่งทำในกลุ่มนี้มากขึ้น ซึ่งถ้าธนาคารไม่เข้าไปปล่อยสินเชื่อในตอนที่ลูกค้ามีปัญหา ก็จะไม่รู้ว่าจะสามารถเข้าถึงกลุ่มนี้ได้อย่างไร จึงต้องช่วยตอนที่ลำบาก ทั้งนี้การปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้าเหล่านี้จะทำผ่านผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Buy Now Pay Later ภายใต้สินเชื่อบุคคลดิจิทัล ซึ่งเน้นกลุ่มที่ไม่มีเอกสารทางการเงิน รวมถึงทำผ่านบริษัทกสิกรไลน์จำกัด หรือ Line BK ซึ่งดำเนินการมาแล้ว 2 ปี ซึ่งสามารถปล่อยสินเชื่อให้ลูกค้าบุคคลและผู้ประกอบการขนาดเล็กและขนาดย่อม โดยหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL ในกลุ่มนี้ไม่ควรเกิน 4-6% ซึ่งทำมาแล้ว 2 ปี ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้กันสำรองหนี้มาแล้วโดยธนาคารเองอยากเติบโตขณะเดียวกันถ้าธนาคารไม่ช่วยคนกลุ่มนี้ ประเทศชาติก็คงไม่เติบโตเหมือนกัน ขณะที่คุณมาโนช เสงี่ยมบุญ Chief Finance and Strategy Officer บริษัท SCBS จำกัดมหาชน และรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหาร กลุ่มงานการเงินธนาคารไทยพาณิชย์ กล่าวว่า SCBX ตั้งเป้าขยายสัดส่วนรายได้จากสินเชื่อดิจิทัลให้มากขึ้นต่อเนื่อง จากปัจจุบันอยู่เพียง 4% ของรายได้ทั้งหมด โดยปัจจุบันไทยพาณิชย์มีแพลตฟอร์มสินเชื่อออนไลน์ 3 ส่วนด้วยกัน ซึ่งล้วนมีอัตราการเติบโตค่อนข้างดี ได้แก่บริษัท SCB Abacus จำกัด บริษัท Monix จำกัด และ Robinhood มีฐานลูกค้ารวมกันกว่า 23 ล้านคน เพิ่มขึ้น 35% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และมียอดวงเงินสินเชื่อรวมกว่า 4.8 หมื่นล้านบาท เติบโต 19% อีกทั้งคาดว่าในไตรมาสที่ 4 ปีนี้ การแยกธุรกิจในส่วนบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลจากธนาคารไปอยู่ภายใต้บริษัท Card X จำกัด และธุรกิจสินเชื่อรถยนต์และสินเชื่อจำนำทะเบียนรถไปอยู่ภายใต้บริษัท AutoX จะเรียบร้อย โดยปัจจุบันอยู่ระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทยพิจารณาอนุมัติเรื่องการโอนย้ายธุรกิจ ซึ่งที่ผ่านมา AutoX ได้เปิดตัวสินเชื่อเงินชัยโยแบบ Soft Launch ไปแล้ว รวมถึงมีการขยายสาขากว่า 700 สาขา แม้ว่าจะยังไม่ได้มีการโอนกิจการ โดยธุรกิจเป้าหมายที่จะโอนไปอยู่ภายใต้ SCBX จะมีสัดส่วนรายได้ประมาณ 15-20% ของรายได้ทั้งหมด โดยเฉพาะรายได้ที่มาจาก Card X โดยการโอนธุรกิจน่าจะเกิดขึ้นครึ่งปีหลัง หรือกรอบระยะเวลาราวไตรมาสที่ 4 น่าจะมีความชัดเจน โดยกลุ่มสินเชื่อดิจิทัลยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องผ่าน Abacus และ Monix ที่เติบโตเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า หรือ Robinhood มีผู้ใช้เพิ่ม 3 ล้านคน มียอดขายเพิ่มขึ้น 2.5 เท่า และยังมีธุรกิจบางส่วนออกมาจากธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์ เพื่อทำให้การเดินหน้าธุรกิจในเครือทำได้เต็มที่ตามแผนของธนาคารไว้ โดยสินเชื่อของธนาคารคาดว่าจะเติบโต 3-5% และมาติดตามทางด้านธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่ได้ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 0.75% รอบ 2 หลังจากเดือนมิถุนายนเพื่อสกัดเงินเฟ้อ โดยประธานเฟดยืนยันว่าสหรัฐยังไม่เข้าสู่ภาวะถดถอย ซึ่งส่งผลให้หุ้นดาวโจนส์ปิดบวกถึง 400 จุด โดยเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมารอยเตอร์สได้รายงานว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดไม่ยอมแพ้ในการต่อสู้กับเงินเฟ้อที่รุนแรงที่สุดในสหรัฐนับตั้งแต่ทศวรรษที่ 1980 แม้จะส่งผลให้เกิดความอ่อนแอทางเศรษฐกิจและการชะลอตัวของตลาดงานเป็นระยะเวลานานขึ้นขณะที่เจอโรม พาวเวล ประธานเฟดได้อธิบายเหตุผลเบื้องหลังในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 4 ทศวรรษ ซึ่งเขาถูกตั้งคำถามว่าเศรษฐกิจสหรัฐอยู่ในภาวะถดถอยแล้ว หรือกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอย ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาปฏิเสธ เนื่องจากบริษัทในสหรัฐยังคงมีการจ้างงานเพิ่มเติม 350,000 ตำแหน่งในแต่ละเดือน ซึ่งเขากล่าวว่าผมไม่คิดว่าสหรัฐกำลังอยู่ในภาวะถดถอย พร้อมยืนยันว่ามันไม่สมเหตุสมผลที่สหรัฐจะอยู่ในภาวะถดถอย แต่การขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย 0.75% ประกอบกับการดำเนินการก่อนหน้านี้ในเดือนมีนาคม พฤษภาคม และมิถุนายน ได้เพิ่มอัตราดอกเบี้ยของเฟดจากระดับใกล้ศูนย์เป็นระหว่าง 2.25% และ 2.5% ซึ่งนับเป็นนโยบายการเงินที่เข้มงวดที่สุดนับตั้งแต่อดีต โดยประธานเฟด พอล โวเกอร์ ต่อสู้กับเงินเฟ้อที่เป็นตัวเลข 2 หลักในช่วงทศวรรษที่ 1980 ซึ่งได้ทำให้เกิดภาวะถดถอยอย่างต่อเนื่อง ส่วนดัชนีราคาผู้บริโภคยังไม่แตะระดับ 10% ต่อปีในเวลานี้ แต่อยู่ที่ 0.1% ซึ่งเสี่ยงมากพอสำหรับเฟดและฝ่ายบริหารของโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งจะเผชิญความอ่อนไหวเป็นพิเศษในช่วงก่อนการเลือกตั้งรัฐสภาในเดือนพฤศจิกายนนี้ในขณะที่พาเวลกล่าวว่าเขาไม่คิดว่าจะต้องเกิดภาวะถดถอยเพื่อแก้ไขปัญหาในครั้งนี้แต่เขายอมรับว่าเศรษฐกิจกำลังชะลอตัวลงและน่าจะชะลอตัวลงกว่านี้อีกซึ่งทางด้าน CNBC ได้รายงานว่าดาวโจนส์นั้นได้พุ่งขึ้น 436.05 จุดหรือเกือบ 1.4% สู่ระดับ 32,197.59 จุดส่วน S&P 500 เพิ่มขึ้น 2.62% ปิดที่ 4,023.61 จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น 4.06% เป็น 12,032.42 จุดโดยหุ้นได้พุ่งแตะระดับสูงสุดในช่วงที่พาวเวลเปิดช่องเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปในเดือนกันยายนซึ่งนักลงทุนได้รับการกระตุ้นหลังจากพาวเวลกล่าวว่าเขาไม่เชื่อว่าเศรษฐกิจกำลังอยู่ในภาวะถดถอยและนอกจากนี้ในวันพฤหัสยังมีการประกาศ GDP ในไตรมาสที่ 2 อีกด้วยซึ่งก่อนหน้านี้นักลงทุนกังวลว่าความพยายามอย่างต่อเนื่องของเฟดในการลดอัตราเงินเฟ้อจะผลักดันให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยแต่ความกังวลเหล่านั้นได้คลี่คลายลงหลังจากที่พาวเวลกล่าวว่าเขาไม่คิดว่าสหรัฐกำลังอยู่ในภาวะถดถอยโดยเสริมว่ามีหลายด้านของเศรษฐกิจที่ทำงานได้ดีเกินไปด้วยซ้ำสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆทางด้านการเงินรวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อและข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจอย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ